สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถเข้าช่วงเย็นนะฮะ นะครับ รถเข้าช่วงเย็น อ่า นี่ครับ ดูความ เขอะนะฮะ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะล้าง รถเขาบอกเขาไปลุยขี้ฝุ่นมา ขี้โคลนมา ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ย นี่ครับ เต็มเลยฮะ เดี๋ยวผมจะล้างนะครับ ล้างรถคันสีขาว เอาไว้นานไม่ได้ เราต้องรีบล้างเลยฮะ เดี๋ยวเหลือง นะครับนี่ครับคราบมาลงแมลงนะฮะ เดี๋ยวผมต้องฉีดยา เอ้ยน้ำยาสลายคราบก่อน นะครับ นี่เต็มเลย เดี๋ยวต้องเจอน้ำยาสลายคราบไปก่อน ล้อเลอะเต็ม เดี๋ยว ผม ล้างเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อ ฝนกระด้านมาตกอีก แล้วลูกค้าจะเอารถกลับ เลอะอีกสมั้งนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ พอใช้ได้ป่ะครับอ่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะจำได้ป่ะครับ ที่ผมถ่ายไปก่อนหน้านี้ที่ล้อมันแดงๆอ่ะ เห็นไหมเจอน้ำยาไปเห็นไหม ก่อนที่จะล้างนี่เราต้องฉีดน้ำยาสลายคราบก่อนนะครับอ่าเพื่อมันจะได้ล้างง่ายอ่า ล้างง่ายคราบมันจะได้หลุดออกง่ายๆนี่นะครับ ดูล้อหลังนะครับนะฮะ ดูล้อหลังเอี่ยม นะครับ ชมลงชมล้อดู อ่าผมต้องให้ดูอย่างนี้ กล้องนี่ทำไมทำไมแบบกล้องทำไมหมุนไปหมุนมาอ่าผมจะได้ให้ดูทั่วถึงนะครับอ่าวิธีการ ให้มันเอี่ยมล้างยังไงให้ไวล้างยังไงให้เอี่ยม นะครับแล้วเจอน้ำยาดีนะฮะอ่าอันนี้ผมต้องปิดป้ายทะเบียนไว้นะครับเพราะว่า ไม่อยากแบบละเมิด ละเมิดสิทธิ์ของลูกค้านะครับ อ่าอันนี้ก็ด้านข้างอีกมุมนึงนะครับนะฮะเงาครับ เงานะครับนี่ครับ นี่ล้อด้านด้านขวาล้อหลังด้านขวาขวาคนขับนะครับ เงาฮะซุ้มล้อไม่มีขี้โคลนไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ครับเงา ยางเยิงเงาหมดนะครับ เอ่อจะให้ดูภายในนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยเห็นไหม เงาสะอาด นะครับล้างยังไงให้ไวล้างยังไงให้สะอาดล้างยังไงให้ลูกค้าติด ขอบประตูประตูเอี่ยมไหมเอี่ยมนะครับ นี่นะครับขอบเอี่ยม ท่านใดที่ มีความคิดอ่า แบบอยากจะหาอาชีพเสริม เสาร์อาทิตย์ อยากจะหาอาชีพเสริมเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับงาน รับบริการล้างรถดีกว่า คือว่าเราเสาร์จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราไปทำงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เราว่างเราก็รับเฉพาะเสาร์อาทิตย์พอ นะครับรับเฉพาะเสาร์อาทิตย์อ่า ถ้าเกิดเราเขารู้จักกันบ่อยๆเยอะๆเยอะๆเยอะๆขึ้น ปากต่อปากเขาก็มาล้างเราเฉพาะเสาร์อาทิตย์ อ่ นะครับ เป็นงานแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายแค่เครื่องปั๊มฉีดหนึ่งตัวแล้วก็น้ำยาซื้อมาแล้วก็ล้างให้เอี่ยมแค่นี้แหละเขาก็ติดแล้วครับ ลงแรงอ่าแค่นี้แหละครับ ไม่ไม่มีอะไรมากนะล้างรถนะครับ อาชีพเสริมถ้าใครอยากหาอาชีพเสริมนะครับ ผมมีแนวทางแนวนี้ดีดีสุดนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอยากจะมาบอกนะครับ แนวทางในการทำอาชีพเสริมนะครับ ผมไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จากไปแล้วนะครับขอบคุณครับ